สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง The Mask Angel Tarot หรือหน้ากากนางฟ้านะคะ วันนี้เราจะมาพยากรณ์ดวงประจำรายสัปดาห์กันนะคะ สำหรับรายสัปดาห์สุดท้ายของเดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ หนึ่ง กันยายน เรามาดูกันนะคะว่าสัปดาห์สุดท้ายของเดือนสิงหาคม ในปีนี้ ดวงของท่านที่เกิดวันอาทิตย์ เราจะมาเริ่มที่วันอาทิตย์ก่อนนะคะ จะเป็นอย่างไร ติดตามชมกันเลยนะคะ ขอไพ่พลังงานบวก จงบังเกิดแก่คนวันอาทิตย์ ประจำสัปดาห์นี้ด้วยเถิด สาธุค่ะขอพลังงานไพ่ทาโร่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอเปิดดวงคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ รายสัปดาห์ รายสัปดาห์สิ้นเดือนสิงหาคมนี้นะคะ สัปดาห์สุดท้ายของเดือนสิงหาคม ขอไพ่พลังงานบวกจงเกิดกับคนวันอาทิตย์ด้วยเถิด สาธุค่ะ เรามาดูกันนะคะ พลังงานใต้ไพ่ ห้าถ้วย หกถ้วยนะคะ เราจะเปิดไพ่แปดใบนะคะ Wheel of Fortune ว้าว สามถ้วย The Hermit The Lover สี่ดาบ แปดเหรียญ สองถ้วย Knight of Wands ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวเลือกไว้สามใบนะคะ สำหรับบทสรุป สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ สัปดาห์สิง ปลายสัปดาห์นะคะ โทษนะคะ ปลายเดือนสิงหาคมนะคะ สัปดาห์สุดท้าย หน้าไพ่ที่ออกมาถือว่า เพอร์เฟกต์มากเลย คือไพ่พลังงานใต้ไพ่ก็จะเป็นหกถ้วย แล้วก็ไพ่ใบแรกที่เปิดขึ้นมาเป็น Wheel of Fortune วงล้อแห่งโชคชะตา ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณกำลังเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น มากๆเลยนะคะ เพราะว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนกับคุณ ได้นิ่งๆไปสักพักหนึ่งพักยกละเหมือนกับว่า มันเกิดอะไรขึ้น สักอย่างหนึ่งในช่วงชะตาที่ผ่านมานะคะ แล้วคุณก็ได้ชะลอทุกสิ่งทุกอย่าง หมายถึงช้าลง แต่ตอนนี้มันได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว แล้วคุณ ในเรื่องของความรักเอง คุณก็มีความแบบสุขสดชื่นสมหวังมาก ก็คือจะมี การได้เฉลิมฉลอง การได้ พบปะกัน มีความ ชื่นมื่นน่ะนะคะ แล้ว ไม่ว่าจะเรื่องการเงิน ได้ได้ไพ่ แปดเหรียญขึ้นมาเนี่ย ไพ่เนี้ยบ่งบอกถึงคุณเป็นคนที่มุ่งมั่นขยันหมั่นเพียร คือเป็นคนเอาการเอางาน คือหนักเอาเบาสู้ ไม่ว่าสิ่งใดที่จะเกิดขึ้น คือ ขอให้ได้เป็นเงินมาคุณทำหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ซึ่ง อีกทั้งเวลาเนี้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เองก็คุ้มครองคุณ คือไม่ว่าคุณจะไปทางไหนก็คือเหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็จะคอย ชี้ทางนำทางให้คุณแบบ มีแสงสว่างสดใส คือแบบนำทางให้คุณไปในทิศทางที่ดีงามมากมากขึ้นไปอีกนะคะ เพราะ เอ่อ The Hermit ขึ้นมาเนี่ยก็คือแบบ ไพ่ พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยช่วยเหลือนำทางของคุณ ไพ่ความรักขึ้นมาถึง สามสี่ ใบนะคะ คือ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าคนที่กำลังคิดจะมีคู่ กำลังคิดจะอยากแต่งงาน กำลังคิดที่แบบวางแผน จะแต่งงาน มีครอบครัว คือมันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมมากๆนะคะ สำหรับ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ ใน ปลายเดือนสิงหาคมนี้ สัปดาห์สุดท้ายของเดือนสิงหาคมนี้ ท่านมีโอกาสที่จะได้พบเนื้อคู่มากๆ คือเป็นคู่ที่เหมาะสม เป็นคู่ที่ ต่างคนต่างชอบพอ คือเหมือนกับว่ารักแรกพบแบบปิ๊งปังกันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าคู่ที่คบกันมาแล้ว ท่านก็มีโอกาสที่จะจูงมือกัน เข้าประตูวิวาห์ คือ The The Lover ขึ้นมานี่แบบมันแล้วอีกสองถ้วยอีก แล้วก็ หกถ้วยอีก สามถ้วยอีก คือ ไพ่พลังงานแห่งความรัก คือมันโดดเด่นมาก มันมีการ แบบ เฉลิมฉลองกันแบบ คือความรักนี่มาอันดับหนึ่งเลยนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงที่เกิด เกิดขึ้น ไม่ว่าจะ การลงทุนใหม่ การทำอะไรคิดอะไรใหม่ๆ คือมันสามารถที่จะเริ่มต้นได้ไปในทิศทางบวกทั้งนั้นเลย ซึ่งจะ ไม่ว่าจะเรื่องการงานคุณก็จะมีข่าวดี แม้แต่การงานเองก็ยังที่เคยทำประจำอยู่ก็มีข่าวดี คือทุกสิ่งทุกอย่างมัน มันเพียบพร้อมมากสำหรับท่านที่เกิด ในวันอาทิตย์นะคะ สัปดาห์สุดท้ายของเดือนสิงหาคม เรามาดูบทสรุปของไพ่กันเลยค่ะ บทสรุปของไพ่นะคะ Ace of Wands The Fool The Magician Perfect เลยค่ะ แบบสุดยอดมากสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ ปลายสัป ปลายเดือนนี้นะคะ ปลายเดือนสิงหาคมนี้ ท่านจะมีแต่สิ่งดีๆที่ท่าน ต้องการปรารถนาสิ่งใดคือทุกสิ่งทุกอย่าง จะ แบบ เรียกว่ารวมพลังเลยอะค่ะ คือแบบ โถ คือสิ่งดีๆ มันแบบกำลังถาโถมเข้ามาหาท่านแบบว่า ขอให้ท่านเตรียมรับมือกับสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของท่านนะคะ ปลาย เดือนนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านคิดไว้ปรารถนาไว้จะสมหวัง แน่นอนนะคะ ตามไพ่ที่เกิดขึ้นนี้คือแบบไพ่มีพลังงานบวก คือไม่มีไพ่พลังงานลบเลย ขอบอกว่าคือแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ คราวนี้คือเปิดมานี่แบบ พลังงานบวกล้วนๆเลย ขอให้ท่านสุขสมหวังนะคะ ขอให้ท่าน มีความสุข สดชื่นสมหวังใน ไม่ว่าจะเรื่องความรักการงาน หรือการเงิน ขอให้ท่านประสบผลสำเร็จทุกสิ่งสมปรารถนาทุกประการนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ขอบคุณสำหรับการ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับทางคลิปนะคะ ทางช่องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ